ใหม่เป๊ปซี่แม็กเทสกลิ่นพิม
ฮะ ตื่นแล้วเหรอ
ซ่าหอมกลิ่นพิมโซดา
ฮะ ตื่นแล้วเหรอเนเน่
เต็มที่ไม่มีน้ำตาลใหม่
ตื่นแล้วเหรอ สวัสดีก่อน สวัสดีก่อน อารมณ์ดีไหมวันนี้ อารมณ์ดีไหม ฮะ อารมณ์ดีไหม ฮะเมืองแก้มเป็นตะยีกว่าพี่น้อง <laughs> เอ๊ะ อารมณ์ดีไหม ฮะ อารมณ์ดีไหม
สนับสนุนโดย
อารมณ์ดีไหม
บูสเตอร์เซรั่ม
ฮะ
ดูกระจ่างใสในทุก
อารมณ์ดีไหม
บอดี้ไวท์นิ่งโลชั่น
วันนี้หนูอารมณ์ดีไหม ปูนปูน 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 น้องเนเน่มาสวัสดีป้าป้านานาอาอาค่ะ อ่าน้องเนเน่มาสวัสดีค่ะ น้องเนเน่มาสวัสดีป้าป้านานาอาอา รักเนเน่น้อยๆแต่รักนานๆนะคะ ขอบคุณค่ะหันตัว ฝากกดติดตามช่องเนเน่ด้วย เดี๋ยวเนเน่ก็จะไปทำกับข้าว ให้ป้าป้าน้านาดูนะคะ เนเน่โตนะเนเน่จะไปอยู่บ้านสวนแล้ว ให้พ่อถมที่ก่อน อืม เนเน่จะไปเป็นสาวบ้านสวนแล้ว เนาะ ตอนนี้ยังไม่ได้ถมที่ เพราะเขาทำนาอยู่ เพราะป้านวลทำนาอยู่ นะ ดิ้นตึ๊บๆเลย อยากไปอยู่บ้านสวนเหรอ ฮะ ฮะ โน่นแม่ แม่หุงข้าวอยู่ หืม แม่หุงข้าวอยู่ ฮะ แม่หุงข้าวอยู่นะ
จอมน่ะเหรอ กลายเป็นลูกสาวเศรษฐี
หืม
อืม ใช่ น่าเสียดาย ฉันน่ะไม่เจอไอ้พวกเศรษฐีของเจอคุณนายอ่ะ ไม่อย่างนั้นนะฉันรวยเป็นล้านๆเลยนะ
ฮะ
อืม ฉันน่ะไม่ต้องเอาเงินไปขายให้คุณนายถูกๆนะได้เงินมาไม่คุ้มค่าเลี้ยงดูเลย
อ่า จุ๊บจุ๊บ
อ้าวอ้าวอ้าวแม่ลำเจียก
จุ๊บ
ตอนที่สมซานมันมาขายน่ะแหมจะเป็นจะตาย
จุ๊บจุ๊บ
ช่วยเหลือ
ไปก่อนนะคะ นี่นี่มาสวัสดีตอนเช้าเฉยๆค่ะ ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวนี่ไปอาบน้ำแต่งตัวสวยๆ คุณพ่อจะถ่ายรูปให้ดูนะคะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายค่ะ
อย่างน้อยๆนะ ลูกจอมลูกฉันเนี่ยก็ยังอุตส่าห์มาเยี่ยมไม่ยอมทิ้งฉัน